สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนทำที่วางโทรศัพท์จากลังกระดาษสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งจะวางแนวนอนก็ดูดีนะคะ แนวตั้งก็เท่มากเลยค่ะ แถมวิธีการทำง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นกล่องพัสดุแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตัดเอาบริเวณนี้ออกมาเลยค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการตัดให้ได้สามชิ้นสามขนาดแบบนี้เลย โดยชิ้นแรกจะกว้างอยู่ที่แปดเซนติเมตร ยาวสิบหกเซนติเมตรค่ะ ชิ้นที่สองกว้างแปดเซนติเมตร ยาวสิบสองเซนติเมตรนะคะ ชิ้นที่สามค่ะ กว้างแปดเซนติเมตร และยาวอยู่ที่เก้าเซนติเมตรค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะที่ยาวสิบสองเซนติเมตรเราจะไม่ทำอะไรค่ะ แต่พี่อ้อมจะมาทำการตัดชิ้นเล็กก่อนนะคะ โดยจะพลิกมาด้านนี้ค่ะ แล้ววัดขึ้นมา สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะซึ่งพี่อ้อมจะวัดจากฝั่งที่ยาวเก้าเซนติเมตรนะคะ แล้วทำการติ๊กไว้แบบนี้เลย แล้วขยับขึ้นมาอีกครึ่งเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วเราจะวัดเข้าไปด้านในสี่เซนติเมตรนะคะ แล้วขีดเป็นเส้นตรงไว้แบบนี้เลย นี่นะคะ ขีดทั้งหมดสองเส้นเลยนะคะ ตามจุดที่เราติ๊กไว้ได้เลยค่ะ เมื่อได้กับเส้นแบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้คัตเตอร์ตัดตามเส้นที่เราขีดไว้ได้เลยซึ่งพี่อ้อมแนะนำให้ใช้เป็นคัตเตอร์นะคะ และปลายของคัตเตอร์ต้องคมนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะทำให้กระดาษของเราไม่ขาดแล้วก็ไม่ยับด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทำการตัดเอาชิ้นเล็กๆส่วนนี้ออกไปเลย นี่นะคะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เป็นช่องเล็กๆแบบนี้นะคะ และอีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะวัดขึ้นมาจากขอบด้านล่างสามเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ทำการติ๊กไว้แบบนี้เลย พี่อ้อมจะติ๊กสองจุดเลยนะคะ เส้นจะได้ตรงกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย แล้ววัดเข้าไปอีกสี่เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการติ๊กไว้แบบนี้เลย อีกเส้นหนึ่งนะคะ เราก็จะวัดขึ้นไปครึ่งเซนติเมตรค่ะ และความยาวอยู่ที่สี่เซนติเมตรเท่ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้คัตเตอร์ตัดตามเส้นที่เราขีดไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้กระดาษสีหรือว่าระบายสีเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะวาดรูปอะไรเข้าไปก็ได้นะคะ เราก็จะได้กับที่วางโทรศัพท์ที่เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะนำทั้งสองชิ้นประกอบเข้าไปด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โดยจะให้ฝั่งที่สั้นกว่าอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โดยเราจะพับให้เป็นมุมเฉียงแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังตัวนี้นะคะ พี่อ้อมก็จะติดกาวเข้าไปนะคะ เพื่อความแข็งแรงทนทานค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วรอให้กาวแห้งสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะนำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาประกอบเข้าไปด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ โดยจะให้มุมด้านล่างขอบกระดาษจะเท่ากันแบบนี้นะคะ ส่วนด้านบนค่ะ เราก็จะติ๊กไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านบนจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วพี่อ้อมก็จะติดกาวเข้าไปก่อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายนี้ก็จะเป็นส่วนที่ค้ำนะคะ ไม่ให้โทรศัพท์ของเราล้มค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วบีบไว้ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ติดกาวด้านล่างเข้าไปด้วยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วรอให้กาวแห้งสักครู่นะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้กับที่วางโทรศัพท์สุดเท่แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งวางได้ทั้งแนวตั้งแบบนี้เลย และแนวนอนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แถมวิธีการทำก็ง่ายมากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ